นี้พาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำผงซัก ผสมผงซัก ผ้าหรือน้ำยาซักผ้าจากหัวเชื้อพี่น้องค่ะ ซื้อหัวเชื้อมาแล้วนะคะ อันนี้คือหัวเชื้อของ น้ำยาซักผ้าที่ซื้อมาพี่น้องค่ะ กระปุกนี้นะคะ กระปุกนี้ก็100 กว่าบาทนะคะ ก็เอามาผสมเอาบอก1กระปุกนะคะ1กระปุกผสมกับน้ำ6 ลิตรพี่น้องค่ะนะคะ1กระปุกผสมกับน้ำ6 ลิตร ก็คือจะได้ประมาณนี้นะถ้าเราไปซื้อเมื่อเปรียบเทียบราคานะคะ ที่เราซื้อผงซักฟอกที่เป็นถุงที่อยู่ในร้านค้า กับเรามาผสมแบบนี้ผสมแบบนี้มันจะได้ปริมาณเยอะกว่าพี่น้องค่ะในราคาที่เท่ากันนะคะ ในราคาที่เท่ากันตัวนี้จะได้ปริมาณเยอะกว่านะคะ มีคนแนะนำมานะคะ พี่น้องค่ะ ก็เลยเอามาลองทดลองดูนะคะ ว่า มันจะได้ผล เหมือนที่เขาใช้ไหม แต่ว่าคนที่เขาใช้ก่อนนะพี่น้องเขาบอกว่าใช้ได้ดีมากนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็สะอาดด้วย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นหัวเชื้อสำหรับทำผงซักฟอกเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ตัวนี้เราผสมลงไปนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะคะ แค่เราเทผสมน้ำแล้วก็เราก็คนให้มันเข้ากันให้มันละลายเข้ากันกับน้ำแค่นั้นเองนะคะ อันนี้คือตัวหัวเชื้อของมันนะคะ หอมหอมนะคะกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง ทำดูนะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้สาวสกลก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ทำนะคะ เป็นกระปุกแรกนะคะ ถ้าเอามาทำแล้วนะคะ แต่คนที่บอกมานะคะ พี่สาวที่บอกมาบอกว่ามันสะอาด มันซักผ้าได้สะอาดมาก สะอาดกว่าที่เราซื้อทั่วไปในท้องตลาดเลยนะคะ พี่น้องนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นหัวเชื้อนะคะ แล้วก็ ลงไปตีให้มันเข้ากันนะคะ ให้เข้ากับน้ำพี่น้องค่ะ เพราะมันคือผงซักฟอกนะคะ เราก็เอามือลงไปละเลงเลยค่ะ เพราะเราไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่ามันคือผงซักผ้านะคะ ถ้าเราเอามือลงไปไม่ได้ เราก็คงเอาไปซักกับเครื่องไม่ได้นะคะ อันนี้เราตีให้มันละลายให้มันเข้ากับน้ำนะคะ ให้ตัวหัวเชื้อมันละลายเข้ากับน้ำเลย พี่น้องคะตอนนี้น้ำมันก็เริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วนะคะ6 ลิตรนะคะต่อ1 6 ลิตรต่อ1กระปุกนะคะ อัตราการผสมนะคะ พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วพี่น้องค่ะ เราก็จะเอาไปใส่ภาชนะนะคะ เราก็จะเอาไปใส่ภาชนะใส่ขวดไว้นะคะ เราก็ไปไว้ซักผ้า มันก็จะกลายเป็น น้ำยาซักผ้านะคะ หรือผงซักผ้าแบบน้ำนั่นเองนะคะ ล้างให้หมดเลยนะคะ พี่สาวที่แนะนำมา อันนี้มีคนแนะนำนะคะ ว่าลองใช้ดูสิแบบนี้นะ พี่เอามาใช้แล้วนะคะ ปรากฏว่ามันดีมากๆ มันดีกว่าที่เราซื้อน้ำยาจากในตลาดพี่บอกนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าสะอาดหมดจดมากเลย เพราะว่าอันนี้คือมันเป็นหัวเชื้อนะคะ พี่น้องคะ สาวสกลก็เลยเอามาลองทำดูนะคะ เอามาลองใช้ดูนะคะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้านะคะ อันนี้มันหัวเชื้อเราก็หาซื้อได้สั่งได้นะคะ ตามโลกโซเชียลพี่น้องนะคะ สั่งซื้อตามโลกโซเชียลนี่แหละเขามีขายนะคะ แล้วก็ เอามาผสมน้ำนะคะ จะเห็นว่าปริมาณมัน100กว่าบาทเนี่ยมันได้เยอะมากเลยนะคะ พี่น้องนี่ อันนี้นะคะ กระป๋อง100กว่าบาท แต่เวลาเรามาผสมน้ำถ้าเราไปบรรจุใส่ถุงนะ ถ้าถุงละ200เนี่ย น่าจะได้2ถุง นะคะ หรือไม่ก็3ถุงพี่น้องคะ ถ้าเป็นผงน้ำ แบบที่เราซื้อนะคะ เราไปซื้อแบบที่เขาทำสำเร็จมาแล้วนะคะ ถุงละ200กว่าบาทนะคะ น่าจะได้สัก2ถุงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะได้กี่ถุงนะคะ ตอนนี้เราก็คนให้มัน ละลายอย่างดีเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ไม่ให้มันมี มันก็ลื่นมือก็เหมือนผงซักผ้าทั่วไปนะคะ มันมีความลื่นนะคะ แต่ว่ามันน่าจะมีความลื่นความอันนี้ของมันเนี่ยมันน่าจะเข้มข้นกว่าตัวผงซักฟอกที่เราซื้อแบบเป็นน้ำมานะคะ พี่น้องคะ ถ้าดูจากมือเนี่ยนะคะ เนี่ยพี่น้องดูเลยค่ะ เนี่ยหอมมากนะคะ ความหอมหอมหอมนะคะ พี่น้องคะ เราเอาหัวเชื้อมาผสมเอง <coughs> อาจจะ บางคนอาจจะบอกยุ่งยากตรงผสม ตรงผสมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรพี่น้องค่ะ แค่เอาน้ำเปล่ามาผสมนะคะ แล้วก็ทำให้มันละลายนะคะ โอ้ดูพี่น้อง น่าจะสะอาดจริงๆนะคะนี่ นะคะ เพราะว่ามันลื่นดีนะคะ มันลื่นในมือดีมากเลยนะคะ สิ่งสกปรกน่าจะออกดีนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ละลายหมดนะคะ ในก้นภาชนะ นะคะ ยังเต็มอยู่ที่ก้นภาชนะนะคะ แล้วก็คนให้เขาละลายให้หมดนะคะ ต้องละลายหมดเลยนะคะ ถึงจะ กรอกใส่ถุงได้นะคะ โอ้โห ลื่นดีมากเลย หนึ่งกระปุกนะคะ หนึ่งกระปุกน่าจะใช้ได้1เดือนเลยนะแบบนี้ นะ แล้วก็จะช่วยลดรายจ่ายได้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เห็นพี่สาวที่มาเช้าก็บอกว่ามันสะอาดนะคะ เน้นว่ามันสะอาดนี่แหละพี่น้องคะ มันสะอาด มันสามารถทำความสะอาดได้ดีเยี่ยมนะคะ เอามาดูใกล้ๆเลยค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ เหมือนสีของ เห็นไหมคะ มันก็เป็นเหลวๆเหมือนน้ำยาซักผ้า แบบน้ำแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีในส่วนที่เป็นเนื้อสารอยู่ข้างล่างอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ ก็เลยคนให้มันละลาย ตอนนี้เริ่มหมดแล้ว แล้วก็จะไปเอาถุงมากรอก ถุงก็เราก็เอาถุงของภาชนะเดิมที่เราเคยซื้อมาที่มีฝาปิดนั่นแหละพี่น้องมาใส่ น่าจะหมดแล้ว ละลายหมดแล้ว ได้แล้วค่ะ ผงซักผ้า เดี๋ยวจะไปเอาตัวนั้นมากรอกก่อน ผงซักผ้าที่เรา ละลายจากหัวเชื้อพี่น้องคะ ดูสีมันโอเคพ่อ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ด้วยพ่อ อันนี้คือผงซักผ้าเนี่ยค่ะ ที่เรา ผสมขึ้นมาจากหัวเชื้อนะคะ ผสมขึ้นมาจากหัวเชื้อนะคะ เราจะมาใช้ซักผ้านะคะ เราก็จะใช้ในปริมาณไม่เยอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อผ้าประมาณ 20 ชิ้นพี่น้องค่ะ เราใช้ซักผ้าจริงนะคะ ใส่ประมาณ อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ถ้าจะใส่ช้อนก็น่าจะประมาณสัก2ช้อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่อันนี้ไม่มีช้อนนะคะ ก็เลยใช้ แก้วน้ำนะคะ โอเคค่ะ พอแล้วนะคะสำหรับผ้าประมาณ20ชิ้นนะคะ ถ้าใส่เยอะกว่านี้พี่น้องค่ะ มันก็จะเป็นฟองเยอะ มันล้างลำบากเวลาเราเนี่ยแค่นี้ก็สะอาดแล้วดูเลยค่ะ ขนาดเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะนี่เราก็ใส่แค่แก้วนะคะ ก็จะเห็นภาพของความสะอาดใสกิ๊กเลยนะคะ ค่ะ พี่น้องลองไปหามาใช้ดูนะคะนี่มาทำดูนะคะ มันช่วยประหยัดมากเลย ได้4กระปุกอันนี้พี่น้องค่ะ หนึ่งกระปุกเล็กนั่นนะคะ ได้น้ำยาซักผ้าแบบน้ำ4กระปุกอันนี้นะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ไม่ได้ รุ่นจ้วกตรงนี้เป็นเรื่องได้เลย เอา จะเพิ่งพอมันเปิดยังเป็นไรเลย
อ๋อ จึงหมุนกลับตัว
มันไปทางไหน
หมุนกลับเลยหมุนไปหน้ากันกันแน่นเลย
มันมืนเลย
ต้องหมุนกลับ
มันหมุนมาได้มันมืน
บ่ได้ว่าซั่น